สำบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับสองน้องอัมพี่น้อง ตอนนี้กับบรรยากาศเย็นเย็นลมพัดวอยวอย เสียงแมงตะโอดห้อง สนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะยามค่ำๆแรงๆ แต่ว่า น้องหมวยกับ พ่อองุ่นยังสู้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทันได้คิดว่าสิ มือเฮือนเมื่อซ่านบ่หรือจังใด เนาะมัดก้าแล้วแล้วบ่ น้องน้องหมวยยัง ยังหลายยังบ่ทันได้มัด เป็นจังได พ่อองุ่น
สวัสดี โลกายามค่ำๆพี่น้องเอ้ย
ลูกกะยามค่ำๆมาสั้น ลูกกะแล้วแล้วก็เพิ่นมัดเองเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
โลกทั้งมัด
เนาะ
ชาวนาอาชีพชาวนาเปลี่ยนเบิดทุกอย่าง
เป็นเบิดสุอย่างเพิ่นว่า
เกี่ยวกับ ให้กับนา
หากได้กำหนึ่งพี่น้อง
งานง่ายๆ
งานง่ายๆเพิ่นว่า บ่มีหยังยาก
คู่มือเฮ็ดคู่มือจนสิ้นละ บ่กล้าคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ บ่มีกล้าดับมื้ออื่น
มื้ออื่น
กล้าก็สบายได้
ส
หญ้าก็บ่มี
สบายบ่
นี่รกก็ได้ไว
ใส่เบิ่งฮะยังคือดูบ่ได้โปดบ่หรือจังใด
นี่ นี่
เขียวงามเนาะ น้องหมวยได้แต่หัวขวัญน้องหมวยน่ะบ่ได้เว้าหยังเลยสบายดีป้าลุงไหมลูก
สวัสดีปะลุง
มีแต่ดีใจว่าซั่น ฮะ ดีใจหยังดีใจอันเห็นอัน พอองุ่นสิไปมัดก้าให้แล้วก็หัวยุ่มๆมันอยู่พี่น้องเอ้ย
พ่อกับบรรยากาศยามค่ำ
อ่า
อิหยังก็
ๆอยู่ไร่อยู่นาอยู่หัวอยู่สวนคือเก่า
เจ้าแล้วละบ่ขึ้นละบ่ พอเจออีพี่น้อง เพิ่นขึ้นแล้ว
บ่แว่เนี่ยบ่
ขึ้นจากนาให้นาหน้าแล้วว่าซั่น มาเอิ้นกะยาดำเพิ่นว่าเป็นอีสังจังยาดำน่ะมาลกก้าให้แหน่เด้อ ก้าเบิดบ่ มาลกให้แหน่เด้อก้านี่นะ
แต่เช้าๆเด้อ
บ่ได้ยากดอกเพราะองุ่น ฮะ ได้ได้ได้ พอองุ่นลกแล้วแล้วก็เตะพี่น้องเอ้ย นะ บอกอัน
เมื่อยอยู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกับพี่น้องเอ้ย แต่ก็มีความสุขดีอยู่บ้านอยู่เมืองเฮา
แม่นมีความสุขเลยอยู่บ้านเฮา เนาะ
เฮ็ดเวียกก็เมื่อยอยู่ดอก
แม่น
แต่ว่าความสุขก็
เมื่อยแต่ แต่มีความสุขหลาย
มีความสุข เพราะว่าอยู่บ้านอยู่เมืองเต็งบ่ได้ไป ใช้แรงงมแรงงานอยู่ไส บ่ได้เป็นไปเป็น ไฟเป็นค่าไฟ เฮาอยากได้หลายเฮาก็เฮ็ดหลายเฮาอยากได้น้อยก็เฮ็ดน้อย
แม่นความ อยากได้หลายก็เฮ็ดหลายแล้ว
พอได้ซื้อได้หา ก็มีความสุขดีอยู่อยู่บ้านเฮานี่ก็ได้ ไปต่างประเทศไปไทยไปหยังต่างๆบ่ได้ไปดอกอยู่บ้านตัวเองนี่ก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่ บ่ฮังบ่มีบ่ร่ำบ่รวยดอกแต่ก็ พอได้อยู่ได้กิน กลับบ้านซะเมืองหมู่ บ่กินซี้นก็ได้กินซี้นบ่กินปลาก็ได้กินปลา บ้านเฮาบ่พอได้ซื้อได้หาดอกอาหารการกินก็ได้ อยากหน่อไม้ก็ลง ไปหาเอาอยู่ห้วยอยู่ห้อง อยากปูอยากปลาก็ลงไปเอาอยู่หนองพุ่นเลี้ยงไว้แพงแหละ อยากกบอยากเขียดก็ไปหาเยี่ยงเอา บ่ได้ซื้อได้หาไป
แม่นความมันแหละ บ่ได้ซื้อไผ
ก็ส่ำนี้แหละความ สนุกสุขสบายอยู่บ้านเฮาก็เออเป็นความสุข
ความสุขเนาะอืมแม่น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเว้าแหละเมื่อยอยู่แต่ก็
สุขอีกแบบหนึ่ง
มีความสุขความสุขด้านจิตใจ
แม่น แม่น
ตื่นเช้ามาก็ลง หน้าเวียกหน้างานคือเก่า
นี่ก็จนค่ำจนมืดพุ่นแหล้วจังได้ขึ้นนี่ก็ได้
จนค่ำจนมืดจนเว้นหุ่งพุ่นแหละว่าซั่นซะ
อืม แม่น
หน้าเฮาพุ่นแหละเลี้ยวไปก็ยังกว้างอยู่
แม่นพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮานี่ ส่ำนี้แหละชีวิต ความ สนุกสุขสบายก็ เป็นรถใหญ่รถหยังขี่คือเขาบ่มีดอก
<laughs> โยโตเฮ็ดนาเว้า
แต่ก็
<laughs> แต่ก็มีความสุขเนาะ
พอ มีความสุขดี
พอได้อยู่ได้กินพอบ่ซื้อหมู่อาหารการกินก็ได้
เงินคำบ่ร่ำบ่รวยเงินคำน่ะ แต่ว่าความ สุข ทางด้านจิตทางด้านใจนี่แม่น
สุขนี่เต็มเพียบนะ
ล้นเหลือ สำหรับพี่น้องอยู่ต่างประเทศ อยู่สหรัฐอเมริกาบ่ อยู่ไสก็คิดฮอดบ้านฮอดเรือนก็กลับมาเยี่ยมมายามบ้านเฮาเมืองเฮาก็ได้ ไปเถิงในนานอยากกลับมาเป็น มาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่บ้านเฮาก็กลับมาเบิ่งได้หรือว่าเบิ่งผ่านคลิปวิดีโอก็ได้บ่มาก็ได้เนาะเออมาเพราะยันติดโควิด บ่มาก็ได้
<laughs>
เบิ่งผ่านคลิปวิดีโอทางช่องเฮานี่ก็ได้
ลงลกกาลกกาแน่มันคำแล้ว
หรือว่าหลายๆช่องก็ได้เนาะเออ เพิ่นว่าน้องมวยเพิ่นว่าเว้าหลายแล้วเพิ่นว่านะ
เพิ่นให้โลกะแล้วพุ่น
ลกก้าแน่
<laughs>
เว้าหลายคันได้เว้าแล้วก็หลายอยู่ได้อันนี้ก็ได้เนาะคันบ่ได้เว้าแล้วก็บ่เว้าคันได้เว้าแล้วก็ จนหมู่ค้านฟังพุ่นแหละเพิ่นว่าน้องมวยเพิ่นเว้าว่า
น้องมวยน่ะคันพังแล้วเพิ่นให้โลกะแล้ว
ค้านฟังแล้วเฮ็ดเวียกแน่เพิ่นว่าเว้าหลายโพด
<laughs>
อืมเอาเฮ็ดเวียกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ สีค่ำๆจักหน่อยก็สิขึ้นแล้วอันนี้ก็ได้ ให้มันพอ มัดพอกำก่อน
บรรยากาศในตอนนี้กับ สวยสดงดงามพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ได้ยินเสียงแมงตะโอดแมงจัก จักจั่นบ่แมงตะโอดบ่แมงตะโอดเนาะ แมงตะโอดฮ้องกะโอ้สบายอกสบายใจพี่น้องเอ้ยมันธรรมชาติอีหลี เนาะ ถ้าฟังแล้วก็ คิดฮอดบ้านฮอดเฮือนนะคันไปทางใดก็ได้
สุขอยู่บ้านเพิ่นก็บ่เซาสุขอยู่บ้านเฮา
แม่น สุขอยู่บ้านเพิ่นก็บ่เท่าสุขอยู่บ้านเฮาอีหลี
อืม แต่ก็ยังบ่เริ่มอยู่ดินดอนตอนหญ้าบ้านเฮา
อืม แม่นไปทางใดก็ยังบ่ลืมอีหลีข้าวเหนียวจำปาแดกเนาะ เป็นจังไดน้องหมวย
เว้นหุ่งเลย
บ่เห็นหุ่งแล้ว
เอาลก
ลกจังหน่อยก็
พอมันนี่ก็ขึ้นไป
จังหน่อยก็ให้ประตูไปมัด น้องอัมขอเวลาอีก สามนาที เนาะ สิไปมัดสวย
ฝนก็บ่ตก บ่ดีปานใดปีนี้ก็ได้
ฝนบ่ดีเนาะ
ฝน ตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลปานใด เฮ็ดนาก็ยากคุมื้อนี่ เอิ้น มวยมวย
จักเพิ่นว่าเอาหยังเพิ่นหยอกกันพี่น้องเอ้ย
เอาก้าเป็นมวย
เพราะว่าเห็นน้องเพิ่นหัวขวัญ เพิ่นกา เว้าหยอกกันแหละพี่น้อง คำบ่เว้าหยอกก็ บ่ได้หัวเนาะเพราะว่ามันค่ำมันมืดแล้วเด้ ต้องหยอกกันว่าซั่นเพราะว่าเพื่อ เป็นกำลังใจอีกแบบหนึ่งเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้มีเสียงหัวเข้าไปนำมันจังบ่เมื่อย ลืมเมื่อยเนาะ เฮาได้เอ็นลมกันก็ได้ แล้วเป็นจังไดพ่อองุ่น
อืม
เนาะตอนนี้เจ้าก็เห็นต้นกล้าอยู่บ่หรือจังได
เริ่มที่บ่เห็นแล้ว
เริ่มสิบ่เห็นแล้วอาจารย์พี่น้องเอ้ย เนาะเพราะว่า สมัยตะกี้เนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าว่าว่าไปอย่ามามาอย่าเพียดอีหลีนี่แหละ คำบ่คำก็บ่ขึ้น เด็ด
ความหมายของไปเยี่ยมหมามาเยี่ยมเขียดก็คือ ตอนเช้าก็ไปตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่หมาบ่ได้ตื่นพุ่นแหละ
แม่นตอนเช้าไปแต่เช้าๆ
ไปก่อนหมาอีก
แม่น
หมามันตื่นดึกตื่นแต่เช้าอยู่แล้วหมู่หมา แต่ว่า เฮาไปเช้ากว่ามัน ก็เลยได้เป็นที่มาของคำว่าไปเยี่ยมหมา บัดนี้มาเหยียบเขียดบาดนี้แบบนี้แหละตามมือตื่นตาก็ยังบ่ทันได้ขึ้นยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แบบนี้เลยนี่
แม่นแม่น
จนเครียดจนกบออก ก็เลยได้ที่มาของเขาว่า มาเหยียบเขียดก็เลยเป็นคำสุภาษิตลาวอีก
คำสุภาษิตลาว
เอออีกตอนหนึ่ง
โบราณเพิ่นกล่าวไว้ว่า
อืม ไปเยี่ยมหมามาเหยียบเขียดความหมายคือ
แม่น
เป็นคนดุคนหมั่นนั่นแหละ
แม่น
เศร้า เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่างๆนั่นคือคำสุภาษิตลาว ก็ใช้ได้
โอ้มืดใดๆพี่น้องเอ้ย
สำหรับ
เราต้องได้ใช้ไฟเนาะ
ดุมันก็ใช้ได้
อ่าพี่น้อง เราต้อง ไปมัดกะได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยให้น้องหมวย เนาะ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้น้องอัมแด่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอัมเฮ็ดคลิปต่อไปถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย และก็ขอขอบใจหลายๆเด้อนำผู้ชมทุกๆท่านเนาะ ที่เขามาให้กำลังใจ น้องอัมตลอดมา <laughs> พี่น้องเอ้ยเตะใส่กัน <laughs> น้องมวยนะบ่เห็นอัน ทางหลังแล้วก็เตะใส่กันพี่น้องอย่าออกกันนะฮะ <laughs> อ่าคลิปนี้พอกันสำนี้คลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี